รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้าเช้าวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและเทศนาธรรมจากท่านพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มีโอกาสได้ชมรายการคิดดีแลนด์ รุ่งเช้าวันเสาร์ ที่สามธันวาคม วันนี้วันที่สามพรุ่งนี้วันที่สี่ มะรืนเป็นวันจันทร์ที่ห้า ธันวาคม ท่านทั้งหลาย วันจันทร์ที่ห้าธันวาคม หรือวันที่ห้าธันวาคมนะ เป็นวัน ห้าธันวามหาราช พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ตลอดจนสมณชีพราหมณ์ ก็มีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ บัดนี้ องค์ได้สู่สวรรคต นานแล้ว ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงเรียกว่าเป็นค่ายวัน พระราชสมภพหรือค่ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ห้าธันวาคมนี้จึงเรียกเป็นวันพ่อแห่งชาติ หาว่าพ่อแห่งชาตินั้นท่านสายมีความหมายมาก บุคคลได้ชื่อว่าเป็นพ่อ ก็คือมีลูก บุคคลที่จะชื่อได้เป็นลูกก็เพราะมีพ่อนั่นเอง พระบาทสมเด็จหัวรัชกาลที่เก้า เราถือว่าเป็นพ่อของแผ่นดิน โครงการน้อยใหญ่ถึง สี่พัน กว่าโครงการ เราทรงได้ กระทำได้ทรงบำเพ็ญ เรือที่ครองราชย์ถึงเจ็ดสิบปีนั้น ก็ล้วนแต่เป็น คุณูปการต่อประเทศชาติศาสนาเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง ข้าพระหวังเป็นยิ่งว่าในวันที่ห้าธันวาคมนี้เราท่านทั้งหลาย จะได้สร้างคุณงามความดี บำเพ็ญทานบำเพ็ญศีลบำเพ็ญสมาธิ เพื่อน้อมเกล้าถวายแก่พระองค์ท่าน เพราะในวันที่ห้าธันวาคมนี้ถือเป็นวันมหากุศลอย่างยิ่ง ให้ท่านหลายได้ตั้งกัลยาณจิต ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ แล้วก็น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระกุศล เป็นอย่างยิ่งแก่ทุกท่านทุกคน โดยที่ความตั้งใจกัน เมื่อเราได้สูญเสีย บุคคลที่เราเคารพรักอย่างยิ่งไปแล้ว เรียกว่าเสียไปก็ได้ใหม่มา ใหม่มาคือบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ องค์ทรงมี ปฐมราชโองการว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่ง อาณาราษฎร ตลอดไป ท่านทั้งหลาย เป็นจริง ที่องค์ทรงรับสั่งว่า จะสืบสาน หมายถึงความว่า สิ่งใดๆที่รัชกาลที่เก้าได้ทรงทำไว้แล้วนั้น ท่านก็จะสืบสาน สิ่งใดๆที่ทรงกระทำไว้แล้วนั้นท่านก็จะรักษา สิ่งใดๆที่ยัง ไม่สมบูรณ์ท่านก็จะทรงต่อยอด นี่เราโชคดี ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่เรามีธรรมราชา คำว่าธรรมราชาคือเป็นพระราชาที่ทรงธรรมนั่นเอง โครงการหนึ่งที่ภาพจะได้เจริญพรก็คือโครงการจิตอาสา โครงการจิตอาสาที่เกิดขึ้นในสมัยกาลที่สิบนี้ถือเป็นเรื่องดีมากที่สุดเพราะอะไร ทำให้คนรู้รักสามัคคีกัน เป็นจิตอาสาที่จะบำเพ็ญพระประโยชน์โดยไม่หวังผลตอบแทน โครงการจิตอาสานี้ถือว่า ได้ประโยชน์สองประการหนึ่งได้งานโดยไม่ต้อง ใช้จ่ายค่าใช้จ่ายสองผูกความสมัครสามัคคีเรียกว่าจิตอาสา สรุปความแล้วว่าวันที่สามเสาร์ที่สามอาทิตย์ที่สี่และจันทร์ที่ห้าธันวาคม ราชการหยุด ท่านทั้งหลาย ที่มีโอกาสผ่านไปยังจังหวัดนครนายก ก็ไปไหว้พระขอพรณอุทยานมาฆบูชานุสรณ์ซึ่งตั้งหมู่สาม ตำบลสุกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เพื่อจะได้เป็นบุญเป็นกุศล น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม แล้วก็มีโอกาสเข้าไป ยังอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี ปล่อยถวายบังคมพระบรมหล่อ สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร พระพุทธเดชมหาราชบรมบพิตร ขณะทรงทรงผนวช จะเป็นบุญกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางผ่านมายังจังหวัดนครนายก เชิญชวนแวะเข้ามาที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ มากราบพระขอพรไหว้สิ่งอันเป็นมงคล มาถวายบังคมพระบรมรูปหล่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรขณะทรงผนวช ประดิษฐานอยู่ณภายในโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโร อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี ไปน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านกันนะคะ คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า สี่ สอง สอง ค่ะ ช่วงต่อไปเรามีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ